สวัสดีครับเพื่อนๆชาว3ก๊ก millennium 3 6 ตัวละคร พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงปูครับกับเซิร์ฟของเจมต้นนะครับ3 King Millennium 3 6 ตัวละคร <laughs> พูดย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การ หาของมาทำเป็น เกราะนะครับ มาทำเป็นเกราะคือมาหลอมเกราะนะครับ เกราะเลเวล120 แล้วก็อาวุธ เลเวล120 นะครับ คือบางคนนี่ไม่สะดวกกับการล่าบอส แต่อาจจะซื้อเกราะมา หลอมได้นะครับ ซื้อเกราะ มาทำเองได้นะครับ แล้วก็ซื้อพวกอาวุธมาหลอมเป็นอาวุธ 120 ได้นะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ ก็คือทุกอย่าง สามารถสร้างเองด้วยตัวเราได้ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปที่โรงหลอมกันก่อนนะครับ <laughs> อาจจะหอบไปหอบมาหน่อยนะครับ เมื่อกี้ยาหมด นะครับ ก็ง่ายๆเนาะ เข้าไปตลาดเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ยังไม่เดินตลาดเลย <laughs> ก็คือวิธีการ หลอมของไม่ว่าจะเป็นอาวุธ หรือเกราะ 120 นะครับ ก็จะเป็นชุดเซตต่างๆที่เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราล่าบอสนี่มันจะตกถุง นะครับ ตกถุงมาให้ เราก็ต้องมาเปิดสุ่มเอานะครับ ก็จะได้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ได้เกราะของจอมยุทธมั่ง ได้หมวกของเวทมั่งนะครับ จะได้เงี้ย คือเราไม่สามารถเลือกเองได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราหลอมเองนะครับ เราหลอมเองนี่ เราก็จะสามารถเลือกอุปกรณ์ต่างๆ ตามที่เราอยากได้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องมาสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราสร้างมาแล้วนั้นจะเป็นกี่รูนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ไม่มีรูก็คือ0รูยันถึง4รูนะครับ ก็คือของพวกนี้นะครับ ของพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือ พวกเครื่องป้องกันนะครับ เครื่องป้องกันก็จะมีของเซตขุนพลเซต อันนี้เซตกุนซือพวกนี้นะครับ เซตเนี่ยนี่เซตขุนพลนะครับ อันนี้เซตผี เซตผีกับเซตจอมยุทธพวกนี้นะครับ พวกนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ในการหลอมนะครับ ก็คือเครื่องป้องกันหมายถึงว่า ใช้ชุด ของ เซตเลเวล115นะครับ เซตเลเวล115นี่สองเซต เซตหนึ่งก็จะมี3ชิ้นนะครับ ก็คือมีรองเท้า มีเกราะ แล้วก็มีหมวกนะครับ หลอมออกมาก็จะได้1ชิ้นนะครับ แต่เราต้องใช้2เซตก็คือใช้2ชิ้นนะครับ ก็จะเป็น115ที่เขาบอกไว้นะครับ ส่วน พลังป้องกันนะครับของเลเวลเซต110นะครับ ใช้1เซตก็คือรองเท้าเกราะแล้วก็หมวกพวกนี้นะครับ ก็จะได้มา1อันนะครับ ก็จะได้ของพวกนี้มานะครับ เซตพวกนี้นะครับเซต อุปกรณ์ป้องกันนะครับก็คือเซตเลเวล110นี้ได้จากไหนนะครับคือได้จากบอสช้างไทยนะครับบอสช้างไทยก็จะเกิดอยู่ที่ map จะเกิดอยู่ที่ map ครับตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะคือง่ายๆเพื่อนอาจจะนึกภาพออกอยู่นะครับ ก็อาจจะเกิดอยู่ที่ map ยุนหนันนะครับยุนหนันก็คือบอสช้างนะครับบอสช้างนะครับยุนหนันออกยุนหนันตกแล้วก็ยุนหนันธรรมดาแล้วก็พวกซาโคแล้วก็ซิงกูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีก map หนึ่ง map ด้านบนนะครับ map จูหยวนนะครับก็คือบอสช้างไทยนะครับจะตกเซตพวกนี้เซตพวกนี้นะครับเขาก็จะแยกออกมาให้เป็นเซตกุนซือ เซตจอมยุทธแล้วก็เซตขุนพล เซตจักรกล แล้วก็เซตองครักษ์เซตจอมเวทพวกนี้นะครับ เราต้องใช้3ชิ้นในแต่ละเซตนั้นๆนะครับถึงจะรวมกันเอามาย่อยพวกนี้ได้นะครับก็คือใช้รองเท้าหมวกเกราะถ้าเป็นของกุนซือก็เป็นกุนซือเลยนะครับมันถึงจะกลายมาเป็นอันนี้อันนึงนะครับก็ต้องให้เป็นเซตเดียวกันของกุนซือทั้ง3ชิ้นนะครับก็จะได้มา1ชิ้นอันนี้นะครับส่วนของเลเวล115ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องใช้3ชิ้นเหมือนกันนะครับ3ชิ้นเหมือนกันถึงจะได้มาได้เป็นปัจจัยป้องกัน1ชิ้นนะครับปัจจัยป้องกัน1ชิ้นนะครับก็จะใช้2เซตนะครับหินก็จะใช้ ชิ้นหนึ่งนะครับหินก็เอามาจากแคทนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับก็500ครับนะครับ500แคทเองนะครับนิดเดียวราคานิดเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับปัจจัยป้องกันนะครับปัจจัยป้องกันนะครับที่จะหลอมมาเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะต้องเป็นเซตของมันนะครับคือเป็นของจักรกล ทั้งเซตก็คือรองเท้าเกราะแล้วก็หมวกนะครับจะได้อันนี้มา1อันนะครับถ้าเป็นระดับ115นะครับก็จะเป็นพวกนี้ขุนพลก็คือของขุนพลเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้2ชิ้นนะครับจะล้อมเกราะของเลเวลเซต ได้1ชิ้นนะครับง่ายๆเนาะเพื่อนๆคงเข้าใจกันนะครับคงเข้าใจกันนะครับ พวกอาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับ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  อาวุธนี้นะครับได้จากไหนนะครับอาวุธนี้ ถ้าอาวุธ115นะครับอาวุธ115พวกนี้นะครับได้จาก บอสจินซีนะครับบอสจินซีเขาที่เกิดอยู่ในถ้ำนะครับถ้ำเกิดอยู่ ถ้ำวาลีนะครับถ้ำวาลีแล้วก็ถ้ำหยินเคิงอะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะครับแล้วก็ Ctrl B โอเคนะครับ ถ้าบอสจินซีเขาก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ map ที่2นะครับ map ที่2นะครับ map ที่2แล้วก็ อีกอันนึงนะครับอีกอันนึง ก็อยู่ตรงนี้นะครับชั้น2 3 4นะครับชั้น2 3 4แล้วก็ ถ้ำวารีมรกตนะครับชั้น2กับชั้น3นะครับเพื่อนสะดวกไปล่าตรงไหนก็ล่าตรงนั้นนะครับอันนี้คืออาวุธระดับ115นะครับใช้2ชิ้นนะครับแต่ต้องมีอาวุธ ระดับ110มาด้วยนะครับถึงจะหลอมได้นะครับอาวุธ110เนาะนะครับอาวุธ110อาวุธ110นี้ได้จากไหนนะครับได้จากบอส คอมโมดัส <laughs> คอมโมนัสนะครับคอมโมดัสก็จะได้ถุงนะครับถุงอาวุธเลเวล110มานะครับคอมเขาก็จะเกิดอยู่ที่3 map ด้วยกันนะครับเกิดอยู่ที่ map โรมันนะครับ map โรมันนะครับ map โรมันนะครับก็จะเกิดอยู่ map นี้นะครับ map โรมันอีก map หนึ่ง นะครับแล้วก็เกิดอยู่ที่ ตรงนี้อีก map หนึ่งนะครับตรงนี้ map หนึ่งนะครับก็คือเกิดอยู่ที่ แบบหนึ่งนะครับกำลังเลื่อนอยู่ <laughs> นะครับนี่ครับช่องแคบอูเสียนะครับตรงนี้นะครับก็จะเกิดอยู่3 map ด้วยกันแล้วก็เลยเป่ยผิงไปอีก map หนึ่งมั้งนะครับเป่ยผิงหรือเป่ยไห่ นะครับแป๊บหนึ่งนี่ครับตรงนี้นะครับ อู เดี๋ยวนะครับ อวิหยางนะครับตรงนี้นะครับ map นี้นะครับ map นี้นะครับ map นี้นะครับก็จะถ้าเป็นอาวุธนะครับก็จะได้จากคอมโมดัสนะครับ เท่านั้นนะครับอาวุธ เซตอาวุธ110นะครับอาวุธ110แต่ถ้าอาวุธ15ตกจากบอสจินซีนะครับเพื่อนๆส่วนชุดนะครับเลเวล110บอสช้างไทยนะครับบอสช้างไทยก็อยู่ที่ยุนหนันชนบทแล้วก็อยู่ที่จิวหยวนนะครับจิวหยวนนะครับแบบนี้จิวหยวนนะครับนี่นะครับเกิดพวกเนี้ยนะครับ ครับ เกิดพวกนี้นะครับคือจิวหยวน นะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ยุนหนันบอสช้างนะครับ บอสช้างไทยนะครับเพื่อนสะดวกในการล่าตรงไหนก็ล่าได้เลยนะครับแป๊บเดียวก็ตก <laughs> ง่ายๆเนาะนะครับหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจกันทุกคนนะครับวันนี้ก็นำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยการสร้าง อาวุธแล้วก็สร้างเกราะนะครับแล้วก็ของพวกนี้ตกจากบอสตัวไหนง่ายๆเนาะเพื่อนเนาะนะครับวันนี้ก็ เอาคลิปแค่นี้นะครับมาฝากเพื่อนๆก่อนถ้ามีคลิปต่อไปดีๆเดี๋ยวมาฝากเพื่อนใหม่นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ